งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
ครูเนี่ยบรรจุที่โรงเรียนเทศบาลสามเนี่ยค่ะตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จนถึงวันนี้ก็ สามสิบเก้า ปี กับประมาณ สอง เดือนกว่าๆแล้วนะคะเอ่อ ช่วงที่ครูอยู่บรรจุครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นมีแค่ถึงระดับประถมชั้นศึกษาประถมศึกษาปีที่สี่มีนักเรียนไม่กี่สิบคนเท่าไหร่มีอาคารก็อาคารหนึ่ง หลังอาคารหนึ่งก็เป็นโรงอาหาร คุณครูใหญ่ชื่อคุณครูอำไพเสรานนท์นะคะ จน ครูใหญ่คนที่สองก็คือครูใหญ่บรรจง บรรจงใจดีแล้วถึงจะเป็นผอ.ชลิตตุ้มทองคำเนาะผอ.ชลิตแล้วก็ผอ.ประมวลลาภเจริญวงศ์ผอ.สมชายเปียถนอมแล้วก็ผอ.สุนทรเขียวทรัพย์และจนปัจจุบันถึงเป็นผอ.ทรงชัยนนทศรี คติประจำใจก็คือ การทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะดำเนินชีวิตแบบ เศรษฐกิจพอเพียงเรียบง่าย อยู่อย่างเงียบๆสงบสุขอะค่ะ ในฐานะพี่เนาะ ในฐานะพี่ ก็จะเกษียณแล้วก็ฝาก ข้อคิดให้น้องๆ อยากจะอวยพรให้น้องๆเนี่ยค่ะ รักษาสุขภาพกายให้แข็งแรง มีสุขภาพจิตที่เข้มแข็ง เพราะว่าชีวิตชีวิตของครูเราปัจจุบันนี้ ไม่เหมือนเดิม ครูต้องมี ต้องรู้จักปรับตัวให้กับเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน ไม่งั้นแล้วเราก็จะอยู่อย่างลำบากนะคะอันนั้นก็ขออวยพรให้ ทุกคนมีสุขภาพดี สุขภาพใจที่เข้มเข้มแข็ง มีความสุขเยอะๆอะค่ะนะคะ ต่อสู้กับ สถานการณ์ของโลกนั้นต่อไปอย่างมีความสุขค่ะ
ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลายไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน รักสถาบัน สถานที่เคยสร้างสรรค์เคยอยู่ร่วมกันสายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป ความหลังครั้งก่อนสะท้อนสถานดวงใจ คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัยจะมีใคร คอยคิดห่วงกัน เคยเอื้ออาทรจากจรด้วยความโศกสันฝากใจ สัมพันธ์คอยห่วงใยกันมั่นในไมตรี เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์ เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจ ไม่ลืมนิรันดร์